การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างองค์ความรู้ ความคิด ตลอดจนถึงประสบการณ์ในการอยู่ร่วมกันในสังคม ซึ่งเป็นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม เป็นหนึ่งใน 5 โรงเรียนที่อยู่ในโครงการจัดตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษา เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 เนื่องในวโรกาส เฉลิมพระชนมายุครบ 5 รอบ ในวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2530 ของกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ได้มีจุดมุ่งหมายให้โรงเรียนนี้เป็นอนุสรณ์สถานแห่งความตระหนัก และรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณให้กว้างไกลทั่วทุกทิศ จึงได้ประกาศจัดตั้งโรงเรียนนวมินทราชูทิศขึ้น 5 โรงเรียนตามหลักภูมิศาสตร์ของประเทศ และโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม จึงได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2529 โดยใช้ค่ายลูกเสือพระบาง โดยเริ่มแรกมีเนื้อที่ทั้งสิ้นประมาณ 32 ไร่ 3 งาน 29 ตารางวา สัญลักษณ์ของโรงเรียนเป็นพระมหาพิชัยมงกุฎรองรับด้วยชื่อโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ซึ่งเป็นตราที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 โปรดเกล้าพระราชทานให้เป็นตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน สีประจำโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม คือสีน้ำเงินเหลือง สีน้ำเงินหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ สีเหลืองหมายถึงสีประจำวันจันทร์ ซึ่งเป็นวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปรัชญาของโรงเรียน ความรู้ คู่คุณธรรม เน้นปฏิบัติให้นักเรียนมีความรู้ และเติบโตไปเป็นคนดีของสังคม โดยโรงเรียนมุ่งเน้นในการพัฒนาความรู้ และทักษะในการดำเนินชีวิต ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม เป็นคนดีของสังคม ดังคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ ปัจจุบัน โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม มีนักเรียนทั้งหมด 2,346 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 159 คน จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานโดย ดร.ชานรงค์ ยาสุทธิ ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม นางจินตนา พรหมชัยชนะ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นางวนิดา จันเขียว รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นายเขตรัฐ ม่วงสุข รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นายภูนสุข สุวรรณ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม น้อมนำศาสตร์พระราชาในการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล รวมทั้งยังมีพันธกิจที่มุ่งพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาสู่มาตรฐานสากล เน้นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความเป็นเลิศทางวิชาการ เสริมสร้างให้มีสุนทรียภาพด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา และมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มุ่งพัฒนาครูให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ สู่ครูมืออาชีพ พัฒนาระบบบริหารจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ ส่งเสริมการนำสื่อ นวัตกรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และจากการร่วมมือของทั้งผู้บริหาร ครู บุคลากร ผู้เรียน และชุมชน ได้ร่วมกันพัฒนาผลงานเป็นที่ประจักษ์ ได้แก่ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์ TRTC Manual Robot 2019 รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือระดับนานาชาติ International Robotic Olympiad Bangkok Thailand 2019 นักเรียนโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม ได้เป็นตัวแทนนักกีฬาประเทศไทย ชนิดกีฬาวอลเลย์บอลในร่ม และชนิดกีฬาปันจักสีลัต รุ่นน้ำหนัก 51 กิโลกรัม ไม่เกิน 55 กิโลกรัม ได้รับรางวัลเหรียญทองทั้งสองรายการในการแข่งขันกีฬานักเรียนอาเซียน 2019 ครั้งที่ 11 ณ ประเทศอินโดนีเซีย รางวัลแชมป์ภาคเหนือจากการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน PEA ชิงชนะเลิศครั้งที่ 15 ปีที่ 35 ประจำปี 2562 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รางวัลรองแชมป์ประเทศไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชน ในรุ่น 16 ปีเอสโคล่า ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 7 ประจำปี 2562 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รางวัลชนะเลิศ ระดับจังหวัด และรองชนะเลิศ ระดับภาค รายการประกวดคลิปวิดีโอสั้น และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับจังหวัด รายการร้องเพลงของสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ภาค 2 นครสวรรค์
โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม เป็นโรงเรียนที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยมีจุดมุ่งหมายในการก่อตั้ง เพื่อต้องการเป็นอนุสรณ์แห่งความตระหนักและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ดังนั้นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมทุกคนล้วนมีความจงรักภักดี รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ทุกคนจึงมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี และทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มความรู้ความสามารถ ในการถ่ายทอดความรู้ คุณธรรม จริยธรรม ที่เราถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากที่สุดให้แก่ผู้เรียน ซึ่งเป็นบุตรหลานของท่าน ดังนั้นโรงเรียนจะเป็นแหล่งความรู้และประสบความสำเร็จในการพัฒนาผู้เรียนได้ ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ที่สำคัญคือพ่อแม่ผู้ปกครองของนักเรียน เพื่อทำให้การพัฒนาเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดคือ ผู้เรียนเป็นคนเก่ง คนดี และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขตลอดไป
รู้ผู้ทำย่อมนำถึงคุณความดี ร้อยพันปีคุณความดีไม่มีสลาย ให้เจริญงอกงาม ดังชื่อนามความหมาย พ้องเราทั้งหญิงชายเราพร้อมใจกายใฝ่ในการเรียน